รายการค้าในวันที่ เจ็ด มกรานะคะ จาก case study หน้าที่ สี่ร้อยห้า ค่ะ รายการค้าวันที่ เจ็ด มกราได้รับใบสั่งซื้อหรือใบ พี โอ นะคะ จากเลขที่ เจ็ดสองสอง จากบริษัทบริสโตนจำกัดนำมาทำใบรับคำสั่งซื้อจากลูกค้า ก็คือรายการขายสินค้าจอพลาสมาจำนวน หนึ่ง เครื่อง เครื่องละ สองหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็เครื่องเล่น เอ็ม พี โฟร์ จำนวน สาม เครื่อง เครื่องละ สี่พันสองร้อย บาทนะคะ จาก case study เราก็วิเคราะห์ได้ว่าเป็นการทำงานที่ระบบขายนะคะ โดยการออกใบ เอส โอ นะคะ หรือใบ สั่งขายนะคะ หรือ Sale Order นั่นเองนะคะ เราจะไปที่ระบบขายค่ะ ไปที่ Workflow นะคะ เราจะจัดทำ Sale Order นะคะ คลิกที่ Sale Order ค่ะ เล่มเอกสารคือใบรับคำสั่งขายนะคะ เราจะทำการเพิ่มรายการนะคะ กด เอฟ สาม หรือเพิ่มค่ะ เราจะมากรอกตรงเลขที่อ้างอิงนะคะ เลขที่อ้างอิงเนี่ยตรง case study ก็คือเลขที่อ้างอิง เจ็ดสองสอง นะคะ วันที่วันที่ เจ็ด เดือนมกราคม ห้าสี่ ค่ะ ลูกค้าใส่จุด Enter เพื่อค้นหานะคะ ลูกค้าก็คือบริษัท บริสโตนค่ะ เราจะมากรอกตรงรายการสินค้านะคะ รายการสินค้าตัวรหัสเราจะใส่จุด Enter เพื่อเลือกรายการสินค้านะคะ สินค้าที่เราจะขายรายการนี้ก็คือ จอพลาสมานะคะจำนวนหนึ่งเครื่องค่ะ ราคา สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็มีเครื่องเล่น เอ็ม พี โฟร์ ค่ะ จำนวน สาม เครื่องนะคะ ราคา สี่หมื่นสองพัน บาทนะคะ ก็บันทึก คีย์ข้อมูลเรียบร้อยนะคะ แล้วก็กด Escape บันทึกค่ะ โปรแกรมจะถามว่าต้องการพิมพ์หรือไม่นะคะ ถ้าเราไปทำงานจริงๆ เราจะต้องพิมพ์ Sale Order เพื่อที่จะสั่งขายนะคะ แต่ในที่นี้เราจะไม่พิมพ์นะคะ กด No ค่ะ ถ้าเราไม่ต้องการบันทึก Sale Order ต่อนะคะ เราก็กด Escape ออกได้เลยค่ะ เรียบร้อยนะคะสำหรับรายการค้า การบันทึกรายการค้าในวันที่ เจ็ด มกราคมค่ะ